กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลจะนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อเรื่อง เร่งสร้างบุญบริสุทธิ์ ช่วงราหูย้าย ทำดีสุดขั้ว หนีชั่วสุดชีวิต ค่ะก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทางช่องดวงดีแชนแนลด้วยนะคะ หลายคนอาจจะหวาดกลัวหรือตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ ดาวราหูย้าย แท้จริงแล้วเราสามารถตั้งรับกับเหตุการณ์ร้ายใดๆที่จะเกิดแก่ชีวิตก่อนได้ เพื่อให้เป็นเหมือนการแก้เคล็ดให้ชีวิตมีเกราะกำบังในการลดแรงกระแทกจากอิทธิพลของดาวราหูย้าย ในช่วงที่ราหูย้ายอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนั้น สังเกตได้ว่าจะเริ่มได้ยินคำพูดของคนรอบๆตัวบ่นในเชิงทั้งบวกและลบเกี่ยวกับการได้รับอิทธิพลจากการย้ายของดาวราหูกันบ้างแล้ว จึงอยากเตือนสติทุกคนที่อาจจะหวาดกลัวหรือตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ดาวราหูย้าย ว่าอาจจะทำให้ชีวิตตกอยู่ภายใต้ความวุ่นวาย เดือดเนื้อร้อนใจไปอีกนานกว่า สิบแปด เดือนนั้น แท้จริงแล้วเราสามารถตั้งรับกับเหตุการณ์ร้ายใดๆที่จะเกิดแก่ชีวิตก่อนได้ เพื่อให้เป็นเหมือนการแก้เคล็ดให้ชีวิตมีเกราะกำบังในการลดแรงกระแทกจากอิทธิพลของดาวราหูด้วยการทำดีให้สุดขั้วหนีชั่วให้สุดชีวิต หลีกเลี่ยงการสร้างกรรมใหม่หรือกรรมปัจจุบันในทุกวันให้ได้มากที่สุด เรื่องในโลกนี้ที่เกิดกับชีวิตเราไม่มีเรื่องบังเอิญ ต้องมีที่มาที่ไป มีเหตุ มีปัจจัย สนับสนุนที่ทำให้เกิดผลหรือเรื่องราวนั้นๆ ไม่ใช่อยู่ๆ เรื่องต่างๆ ก็เกิดขึ้นมาเอง ทุกเรื่องในชีวิตจะแย่หรือดีมากเพียงใด ทุกข์หรือสุข มีโชคหรือไม่มีโชค ก็ล้วนมาจากกรรมของเรา ที่กำลังส่งผลเป็นการกระทำของเราเอง เคยทำมาทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบัน ขอจงให้ความสำคัญกับกรรมปัจจุบัน ที่รู้ที่เห็นที่สัมผัสได้จริงๆ เพราะกรรมในชาติปัจจุบันนั้นส่งผลเร็วแรงกว่ากรรมเก่าเสียอีก ในขณะที่กรรมเก่านั้นก็ต้องเร่งหาวิธีแก้ไข ผ่อนหนักให้เป็นเบา ให้ยอมรับกรรมที่ทำมา แต่อย่ายอมจำนนกรรม คือให้เราสำนึกผิด รู้ตัวว่าเมื่อได้ทำอะไรลงไปแล้ว ทั้งกายวาจาใจ ก็ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น ไม่ว่าหนักหรือน้อยแค่ไหน เรื่องเลิกทำกรรมชั่ว สำคัญที่สุด เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำก่อนเรื่องอื่นทั้งหมด เพื่อให้บุญที่เคยทำมา ได้มีกำลัง พอแทรกมา ส่งผลช่วยชีวิตเราได้ทัน ซึ่งตัวช่วยปิดบาปสำคัญ ได้เด็ดขาดคือศีลห้า ทุกครั้งที่มีโอกาสจะทำบาปให้ฉุกคิด ใช้สติไตร่ตรอง สิ่งที่คิดจะทำนั้น ไม่ว่าจะทั้งกาย วาจา ใจ นั้นผิดศีลห้าข้อไหม ถ้าทำแล้วสิ่งที่เราทำนั้นทำให้ชีวิตเราตกต่ำอับอายไหม เดือดร้อนไหม คนอื่นเขาเดือดร้อนไหม มีผลต่อเราต่อคนอื่นไหม ทั้งในระยะสั้นระยะยาว สิ่งที่เราคิดและทำ เรากำลังส่งเสริมให้คนทำบาปไหม หรือแม้แต่เห็นคนทำบาป เรายินดีเห็นด้วยในบาปนั้นไหม สร้างบุญด้วยทาน ศีล ภาวนา ให้ครบถ้วนในทุกวัน ทุกๆเช้า ให้ตั้งจิตที่จะทำทาน ไม่ว่าทานเล็กน้อยใดก็ตาม สมาทานศีลห้า หรือศีลแปด หรือศีลข้อใดๆ ที่เราทำได้ ส่วนการภาวนานั้นทำได้ง่าย ทำได้ตลอดเวลา เพียงมีเวลาว่างสักนิด ก็ทำได้แล้ว ขอให้ตั้งจิตให้นิ่ง ทำสมาธิกำหนดดูลมหายใจเข้าออก มีสติในขณะที่ทำ อาจจะกำกับพุทโธ หรือไม่ก็ได้ จะกี่นาทีก็ได้ เราอย่าไปจำกัดตนเอง การเจริญภาวนา ก็คือการเจริญปัญญา เป็นการหยุดพิจารณาในทุกๆวัน ว่า สิ่งที่เราเห็นได้ยิน หรือสัมผัสในชีวิตนั้น ไม่มีความแน่นอน ไม่มีอะไรเลย เราเอาอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากกรรมดีที่ทำติดตัวเท่านั้น เราอาจจะคิดได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ทำผิดบ้างในวันแรกๆ เพราะกิเลสบางเรื่องทำกันมาจนเคยชินเสียแล้ว แต่ถ้าตั้งใจอดทน อดกลั้น ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราสามารถกำหนดจิตอธิษฐานจิตใหม่ ถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องการก้าวล่วงบาปกรรมด้วยการตั้งใจมั่น และตั้งสัจจะใหม่ว่า กรรมนั้นๆเป็นสิ่งไม่ควร ต่อไปนี้และตลอดไปในชาตินี้และทุกๆชาติ เราจะไม่กระทำกรรมนั้นอีกเป็นอันขาด นอกจากนี้ควรเร่งสร้างบุญบริสุทธิ์ใหม่ให้มากเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าเรามีบุญจริงก็คงไม่เจอปัญหา ไม่ทุกข์ ไม่เจอเรื่องแย่ๆ เราต้องรู้ว่าชีวิตกำลังแย่ มีแต่เรื่อง เพราะบุญของเราตอนนี้น้อยมากๆ ในทุกวินาทีเรามีโอกาส แก้ตัวใหม่ได้ตลอด ยิ่งเป็นบุญที่มีกำลังบริสุทธิ์มาก ยิ่งสามารถพลิกชีวิตได้ทันที เพราะกรรมหนักไม่ว่ากรรมดีหรือไม่ดี ถ้ามีกำลังมากกว่ากรรมอื่น ต้องส่งผลก่อนกรรมอื่นทั้งปวง การสร้างบุญบริสุทธิ์ที่มีกำลังมากโดยประมาณมิได้ และส่งผลกับชีวิตนั้น ไม่ใช่อยู่ที่การใช้เงินทำบุญมากๆ แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์มากสามประการ คือผู้ให้ต้องบริสุทธิ์ วัตถุทานต้องบริสุทธิ์ ผู้รับหรือเนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์ ก่อนสร้างบุญทุกครั้ง ก็ควรท่องบทสวดสมาทานศีลห้าเสียก่อน เพื่อชำระจิตที่ตก ที่เศร้าหมองให้จิตนั้นบริสุทธิ์มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ จิตของเราที่เป็นผู้ให้ต้องบริสุทธิ์ทั้งก่อนทำ กำลังทำ และหลังทำบุญ ตรงนี้สำคัญมาก ไม่ใช่ทำบุญ สิบบาท แต่หวังถูกรางวัลที่หนึ่ง ช่วยคนอื่น แต่หวังให้มีบุญคุณต่อกัน หวังให้เขามาตอบแทนเราในภายหลัง ทำบุญเอาหน้า ทำบุญอวดคน แบบนี้แทบไม่ได้บุญอะไร ส่วนวัตถุทานยิ่งบริสุทธิ์นั้น คือวัตถุหรือสิ่งของที่นำมาทำบุญนั้น ไม่ได้มาจากการผิดศีลธรรม หรือไปเบียดเบียนใครมา และเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากจริงต่อผู้รับหรือส่วนรวม ตรงประโยชน์ให้ตรงกับกาลเวลาที่เหมาะสม ยิ่งได้อานิสงส์บุญมาก ในขณะที่ผู้รับไม่ว่าจะเป็นใคร พระสงฆ์หรือบุคคลธรรมดา ให้เราดูจากศีลและคุณธรรมของผู้รับเป็นหลัก โดยไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอก หรือตำแหน่งยศใดๆ หากเราไม่รู้เบื้องหลังของผู้รับ หรือไม่แน่ใจ ให้เรากำหนดจิตว่า บุญทานที่ทำนี้ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ไปเลย รับรองว่าได้ถวายเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์แน่นอน สำหรับการบูชาและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจด้วยอีกทางนั้นสำคัญมากกว่าเราต้องรู้ว่าต้องขอพรจากใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอความช่วยเหลือนั้น ท่านมีสิ่งหรือมีอำนาจในสิ่งที่เราขอให้ท่านช่วยเหลือหรือไม่ อย่าไปขอในสิ่งที่ท่านไม่มี ทำให้ท่านต้องเป็นภาระกรรม รวมถึงอย่าขออะไรที่เกินกรรมหรือผิดศีลธรรม สิ่งที่จะได้หรือไม่ได้นั้น อยู่ที่บุญของตัวผู้ขอเป็นหลัก อยู่ที่บุญเก่าและบุญใหม่ของเราว่ามากพอไหม ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ท่านจะเมตตามาก แต่กฎแห่งกรรมย่อมเป็นไปตามกฎ ไม่ใช่ไปขอพรจากท่าน พอไม่ได้ หรือได้ไม่ถึงแบบที่ตัวเองขอ เพราะบุญของตนเองไม่มีเลย หรือยังไม่ถึงเวลาของตน ก็พาลไปประมาทท่าน ขอเตือนว่าห้ามทำโดยเด็ดขาด หากไม่อยากเจอชะตาชีวิตที่หนักกว่าเดิม ให้หมั่นทำบุญสะสมต่อเนื่องไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะการใส่บาตรให้ทานตามกำลังของตน จะหนุนบุญต่อเนื่องไม่ขาดสาย ทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้ลดน้อยถอยลงไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนล ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ